เอจี้เอจี้เปิดประตูให้เกาหน่อยทีเอจี้เอจี้เปิดประตูให้เกาหน่อย
เอออะไรไพโล
มีตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ใต้เตียงเกาอะ
เออ นายคงไม่ได้ฝันไปใช่ไหม
มันน่ากลัวมากเลยนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันจะไปดูให้ ไหนดูซิมีอะไรอยู่ใต้ ไพโลไอ้พวกนี้งั้นเหรอ
ไม่ใช่อันนั้นของสะสมของเขา
งั้นเหรอ เย้ย เออ แมลงสาบเนี่ยนะเอ้ยไพโรฉันว่าพรุ่งนี้นายต้องเก็บห้องหน่อยแล้วล่ะเพราะของสะสมของนายมันทำให้พวกมันมาถ้าไม่อยากเจอพวกมันอีกเอาของพวกนี้ไปทิ้งซะ
ใจร้ายจังเขาอุตส่าห์เก็บมาตั้งนานกว่าจะได้เยอะขนาดนี้นะ
ถ้าพวกมันมาอีกฉันไม่ช่วยแล้วนะ
ก็ได้อ่ะ
ดีฉันจะไปนอนละพรุ่งนี้เจอกันที่ทำงานนะ เช้าวันต่อมา เฮ้ยเมื่อคืนสยองชะมัดหวังว่าจะไม่ต้องเจอพวกมันอีกเลย โอ้ย ไพโล